ชีวิต ชาวสวนยางครับผมช่วงหน้าฝนนี่ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ หลังจากที่เรา กรีดยางเสร็จแล้วนะครับผมก็มีเวลาพักผ่อนได้ ไม่นานครับ เนี่ยครับ ฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ เมฆตั้งเค้ามาอีกแล้วก็ต้องเนี่ยครับมาเตรียม ตัวที่จะไปหยอดน้ำส้ม ถ้าไม่หยอดก็ เดี๋ยวถ้าฝนลงก็ไม่ได้อะไรเลยครับผมก็เท่ากับ อาจจะทำงาน เหนื่อยฟรีเปล่าๆครับผม ก็ในสวนผมก็ใช้ประมาณ เนี่ยครับ สี่ขวด ประมาณนี้ครับผม สี่ขวด นี่ก็เป็นน้ำส้มที่ผมเพิ่งผสมไว้นะครับผมพอดีผสมน้ำส้มครั้งเนี้ยผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับผม น้ำส้มตัวที่ผมใช้เนี่ยเป็น ตัว มันไม่ใช่กรดมันไม่ใช่เป็นตัวน้ำส้ม หรือว่าน้ำกรดที่เป็นตัวกรดฟอร์มิกนะครับผมไอตัวเนี้ยมันเป็นน้ำส้มรุ่นเก่า รุ่นเก่านะครับผมเนี่ยครับ ตัวเนี้ยมันเป็นกรดซัลฟิวริกนะครับผมมันเป็นน้ำส้มที่ผม ใช้ผสม น้ำเพื่อทำยางแผ่นสมัยก่อนนะครับผม ก็เนี่ยน้ำประมาณสี่สิบลิตรกับ น้ำส้มน้ำกรดเนี่ยครับผม สอง สองลิตรครับผมก็เพียงพอแล้วครับผม ขี้ยางก็สวยแข็งเหมือนกันครับ ก็ภาวนา อย่าเพิ่งตกแล้วกันครับ แต่ว่า โอ้โหจะทันหรือเปล่าโอเค รีบสักหน่อย นี่ก็เป็นถังนะครับผมที่ผมจะใช้ หิ้วไป หยอดน้ำส้มในสวนนะครับส่วนตรงเนี้ยมันเป็น โรงจักรเก่านะครับผมเมื่อก่อนสมัย ตอนที่ยังไม่ได้ทำขี้ยางนี่ก็เราทำยางแผ่นกันนะครับผมก็มี จักรรีดแล้วก็จักรดอกทั้งสองตัวเลยนะครับใช้หมุนมือเอาครับผมตรงนี้ก็เป็นที่เน้นยางนะครับผมเน้นยาง เพื่อให้ยางมันมันมันแบนนะครับผมแล้วก็ไปเข้าจักรสองตัวนี้ครับผมก็มีอยู่สองตัวเมื่อก่อนผมก็ทำกับแม่แล้วก็พ่ออยู่นะครับผม อ่ะแต่ว่าช่วงนี้เราไม่มีโอกาส ได้ทำยางแผ่นให้ดูแล้ว ตัวน้ำส้มนี่ก็เป็นของเก่า เดี๋ยวพามาดูครับผมนี่โรงจักรก็ผุหมดแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้เอา ลงทีครับผมก็ผุหมดแล้วจะพังลงมาแล้วเนี่ยตัวจักร ครับผมอันนี้ตัวเป็นจักรรีด เวลาเนี่ยครับเราก็ใช้ปรับรีดเอา หญ้าขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับผม ครับ ก็รีดแผ่นยางให้มันบางนะครับตรงนี้ก็ไอตัวเนี้ยเราจะทำสองรอบ หลังจากทำตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับผม เราก็จะไป เข้าตัวนี้ อ่ะซึ่งตัวเนี้ยเป็นจักรดอก เรียกจักรดอกอันนี้ก็จะเป็นยางแผ่นที่สวยออกมาเลยนะครับผมอันนี้ผมขี้เกียจรื้อออกมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเจอถ้วยมันอยู่เยอะ ก็เป็นโรงจักรเก่านะครับผม โอเคงั้นผมไป หยอดยางดีกว่าครับ โน่ เห็นไหมครับ ฝนมาอีกแล้ว มารอบอีกแล้วครับผม ก็ ขอตัวไป หยอดน้ำส้มก่อนดีกว่าครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม